It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า กับผมบอลสุรัตน์โพธิประสาทครับ คือถ้าเราพูดถึงความเป็นผู้นำเนี่ยนะฮะ แน่นอนครับสิ่งหนึ่งซึ่งมาพร้อมกับความเป็นผู้นำแบบเลี่ยงไม่ได้คือความน่าเชื่อถือ ความสำเร็จ มีความมั่นอกมั่นใจ มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำ ผมว่านี้เป็นมาตรฐานเลยนะครับของผู้นำคนหนึ่งที่ควรจะมี ไม่ว่าใครที่เติบโตมาในการทำงานต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่านี่เป็นคุณลักษณะสำคัญเลยครับที่ พาเขาจากจุดที่เป็นพนักงานธรรมดาคนหนึ่งในองค์กรเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นผู้บริหาร เพราะในองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยเราก็มีตำแหน่งผู้บริหารให้กับคนไม่เยอะใช่ไหมครับ การที่คนคนหนึ่งจะเติบโตมาขึ้นเป็นผู้บริหารได้คุณก็ต้องมีความโดดเด่น มากกว่าคนอื่นและความโดดเด่นที่มากกว่าคนอื่นก็คือสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยแหละครับก็คือเขาก็ต้องทำอะไรที่สำเร็จเขาก็ต้องมีความมั่นอกมั่นใจเขาก็ต้องมีเครดิต มีความน่าเชื่อถือซึ่งจริงๆเรื่องพวกนี้มันก็สอดคล้องนะครับตั้งแต่เราเรียนหนังสือมาใช่ไหมครับก็คือเราก็ต้องทำอะไรให้มันถูกใช่ไหมฮะครูบาอาจารย์เวลาสอนหนังสือเราตอนสมัยเราเป็นเด็กเนี่ยท่านก็จะมองหาคำตอบที่ถูกเสมอคำตอบที่ผิดหรือคำตอบที่จะลองเอ่อตอบ สิ่งที่เราไม่ค่อยแน่ใจออกไปก่อน หรือการที่จะทดลองอะไร นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ยากถ้าไม่ไม่ใช่วิชาแลบหรือที่อยู่ในห้องทดลองนะครับฉะนั้นความสมบูรณ์แบบการทำอะไรที่มันจะต้องเป็นไปตามความคาดหวังของคนทั่วไปเนี่ยมันเลยเป็นมาตรฐานพื้นฐานเลยนะครับในโลกของการทำงานนั่นเองและยิ่งในองค์กรเนี่ยนะครับตัวชี้วัดต่างๆขององค์กรก็วัดจาก ความสำเร็จเป็นหลักใช่ไหมครับเป็นเรื่องของ เค พี ไอ การประเมินผลงานเนี่ยก็ต้องดูจากความสำเร็จตามที่ได้พูดคุยกันไว้ แต่พอมาถึงการทำธุรกิจในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีไดนามิกที่เปลี่ยนไปอยู่บ้างพอสมควรเพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับมันมีเรื่องอะไรต่างๆที่เราคาดเดาได้ยากเกิดขึ้นเรื่อยๆงั้น pattern ของการที่ทำหนึ่งจะได้สอง ทำสองจะได้สามอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นสูตรตายตัวอย่างที่เคยเป็นมาแล้วนะฮะการที่จะทำทุกอย่างแบบเอาชัวร์ไว้ก่อน หรือ มุ่งเน้นความสมบูรณ์แบบอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันคงคงเป็นไปได้ยากนะครับ งั้นการทดลองสิ่งใหม่ๆการ ยอมที่จะให้มันมีความล้มเหลวบ้างการที่จะยอมให้ ผลิตภัณฑ์บางอย่างขององค์กรเราเนี่ยอาจจะยังไม่มีความสมบูรณ์แบบแล้วออกไปเพื่อทดลองตลาดอะไรแบบเนี้ย นะครับเพื่อจะฟัง feedback แล้วนำกลับมาเพื่อจะมาพัฒนาให้มันดีขึ้น แล้วก็ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ทันต่อ speed ต่อความต้องการของตลาดแล้วก็เป็นไปตามความต้องการลูกค้าอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับ มันเลยต้อง มีรูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนไปและอยู่ใน speed ที่เร็วขึ้น แต่ว่าไอ้การที่เราจะยอมรับความผิดพลาดหรือความไม่สมบูรณ์แบบเรื่องแบบแบบนี้เนี่ยมันก็จะย้อนแย้งกับสิ่งที่ผมพูดมาตั้งแต่ตอนแรก โดยเฉพาะองค์กรที่มีความเชื่อในเรื่องของความสมบูรณ์แบบความถูกต้องความเป๊ะเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่จะให้พนักงานได้ทดลองได้คิดได้แชร์ไอเดียกล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะเสนอไอเดียที่ดูแล้วไม่ค่อยเข้าท่าออกมาเนี่ย มันก็เลยเป็นไปได้ยากครับและแน่นอนด้วยวิธีคิดแบบเดิมแบบนี้มันก็ย้อนแย้งกับวิถีการทำงานในโลกสมัยใหม่คำว่า psychological safety หรือความปลอดภัยในเชิงจิตวิทยานะครับซึ่งทาง Peer Cup of Culture ทาง podcast ของเราเองก็ตามเนี่ยพูดกันเยอะมากเลยนะครับเรื่องนี้ผมว่ามีเป็นสิบ อี พี แล้วนะครับที่พูดเรื่องนี้เนี่ย มันก็คงเกิดได้ยากถูกไหมครับหรือขณะเดียวกันถ้าเราจะส่งเสริมให้พนักงานมี growth mindset ในการใช้ชีวิตในการทำงานเนี่ย แต่องค์กรยังเป็นองค์กรที่มองหาความสมบูรณ์แบบมองหาแต่ความสำเร็จยอมรับความผิดพลาดความล้มเหลวได้ยากมันก็ยิ่งทำให้วิธีคิดแบบการที่จะพัฒนาตัวเองให้เติบโตการมี mindset ที่ถูกต้องแบบเจริญเติบโตแบบเนี้ยมันก็ยิ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับคงเป็นได้แค่คำพูดคงเป็นแค่การไปเรียนในคลาสรูมกลับมาแล้วก็ทำไม่ได้จริงในองค์กรงั้นวันนี้อยากจะมาแบ่งปันคุณผู้ฟังครับโดยที่มันก็ต่อเนื่องมาจากใน อี พี ก่อนที่ผมเคยพูดถึงเรื่องของ หกวิธีการที่เราจะสร้างองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งความไว้วางใจกันละกันนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องการที่ผู้นำกล้าที่จะโชว์ความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองออกมานะครับผมว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สามารถทำได้จากผู้นำเองแล้วค่อยๆให้องค์กรของเราเป็นองค์กรที่ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบได้ ยอมรับว่าความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ได้นะครับผมจำได้เลยว่าตอนสมัยที่ผมยังเด็กมากๆเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยก็มีอดีตนายกของประเทศไทยท่านหนึ่งนะครับก็คือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยนะครับตอนนั้นท่านก็อายุเยอะแล้วล่ะผมถ้าเข้าใจไม่ผิดท่านก็น่าจะ เจ็ดแปดสิบ แล้วนะช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วก็มีพิธีกรชื่อดังตอนนั้นก็คือ อาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลเนี่ยนะครับซึ่งก็ถ้าฟังแบบนี้ก็จะรู้ได้เลยว่ามันนานมากแล้วนะฮะ ท่านมีโอกาสได้สัมภาษณ์นะครับอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับ และหนึ่งในคำสัมภาษณ์นั้นเนี่ยก็คือว่าถามอาจารย์คึกฤทธิ์ว่าอาจารย์เห็นประสบความสำเร็จทำอะไรหลายๆอย่างมากมายเรียกว่าเป็น เขาเรียกอะไรเป็นคนอัจฉริยะบุคคลคนหนึ่งเนี่ยในบ้านเราเลยเนี่ย ไม่ทราบอาจารย์เคยทำอะไรผิดพลาดบ้างหรือเปล่าสิ่งที่อาจารย์คึกฤทธิ์ตอบก็คือว่าอาจารย์ตอบว่าสิ่งที่ผิดพลาดเนี่ยจริงๆแล้วของท่านเนี่ยมากกว่าสิ่งที่ สำเร็จนะ แต่สิ่งที่เราเห็นส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็น ว่าท่านทำสำเร็จแล้วมันเลยออกมาให้เห็นกัน แต่เรื่องที่ท่านตัดสินใจพลาดหรือทำผิดพลาดเนี่ย บางครั้งคนทั่วไปไม่ได้เห็น ซึ่งการสัมภาษณ์นั้นเนี่ยนะฮะแม้มันจะผ่านมาผมว่า สามถึงสี่สิบ ปีแล้วก็ตามเนี่ย มันก็ยังอยู่ในความทรงจำของผมอยู่ทุกวันนี้ แสดงว่ามันเป็น คุณสมบัติหนึ่งที่ผมคิดว่าจริงๆแล้วผู้นำควรมี แต่ว่าพอเราเติบโตขึ้นมาเองเราก็มีความคิดย้อนแย้งกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วแล้วเราจะเอาไอ้สิ่งนั้นมาใช้ตอนไหน เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับก็เก็บสิ่งนั้นมาโดยตลอด เราก็ไม่ค่อยได้เห็นผู้นำเลยนะครับในหลังจากที่ผมได้เติบโตขึ้นแล้วก็ทำงานขึ้นมาตามลำดับเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเห็นผู้นำที่จะพูดถึงความสำเร็จของตัวเองเป็นซะส่วนใหญ่นะครับซึ่ง ส่วนตัวผมเองก็ รู้สึกว่ามันทำให้เรามีช่องว่างระหว่างเรากับเขา ถ้าพูดง่ายๆเลยเนี่ยเหมือนกับว่าเรามองเขาเป็นเทวดาครับพอฟังพี่พูดพี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็โอเคฮะดีมันก็รู้สึกว่ามันเป็น แรงบันดาลใจที่ดีเราก็อยากจะสำเร็จแบบเขาแต่อีกในหนึ่งเราจะรู้สึกว่า เอ่อเรากำลังคุยกับคนที่เก่งมากๆหรือคุยกับเทวดาอยู่ คนธรรมดาอย่างเราจะสำเร็จอย่างเขาได้จริงเหรอ อย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็เลยทำให้อาจจะมีแกปบางอย่างระหว่างเรากับเขา และแน่นอนครับ ผมก็ผมเองก็คงไม่ค่อยกล้าเล่าความล้มเหลวของตัวเองหรือความผิดพลาดอะไรบางอย่างให้ หัวหน้าคนนี้ฟังแน่นอนเพราะว่ากลัวกลัวว่าอาจจะมีผลเสียหรือมีคำตำหนิอะไรต่างๆตามมา วิธีการแบบนี้ในยุคสมัยหนึ่งมันอาจจะใช้ได้นะครับแต่ในยุคสมัยปัจจุบันนี้ องค์กรเนี่ยอยากได้ไอเดียใหม่ๆอยากได้วิธีการใหม่ๆอยากได้ innovation ในการทำงาน วิธีการนั้นก็อาจจะไม่ค่อย work แล้วครับ อันนี้เราจะทำยังไงดีครับถ้าเราอยากจะลองเป็นผู้นำแบบที่ยอมรับหรือกล้าที่จะบอกถึงความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองความอ่อนแอความเปราะบางหรือความล้มเหลวของตัวเองเนี่ย เพื่อที่จะมีส่วนที่จะทำให้ ทีมงานของเราเนี่ยเขารู้สึกมีความสบายใจที่จะเรียนรู้กล้าทดลองหรือกล้าที่จะยอมรับความล้มเหลวเช่นเดียวกันอย่างเงี้ยเออมันจะเริ่มยังไงดีมันมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่เขียนโดย Patrick Lencioni นะ ชื่อว่า The Five Dysfunctions of a Team นะฮะจริงๆเล่มนี้ออกมานานแล้วนะครับ บ้านเราก็มีแปลเป็นภาษาไทยออกมาขายนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับเขาจะใช้ คำว่าความไม่สมบูรณ์แบบหรือความอ่อนแอความเปราะบางอะไรเงี้ยว่า vulnerability นะฮะ ซึ่งไอ้ความหมายเวลาแปลภาษาไทยเนี่ยมันแปลในเชิงลบมากกว่านะครับแต่ตัวของ Patrick เองเขาบอกว่า vulnerability เนี่ยมันไม่ได้เท่ากับ weakness นะฮะแต่จริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของ learning journey ตอนที่เรายังเล็กๆอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ว่าเราจะ เริ่มคลานมาเดินมาวิ่ง หรือแม้กระทั่งขี่จักรยานเป็นก็ตามเนี่ย ในขั้นตอนต่างๆเหล่านี้มันมีล้มทั้งนั้นนะครับถูกไหมฮะฉะนั้นการล้มหรือการการทำอะไรที่มันผิดพลาดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ในที่สุดแล้วมันจะทำให้สำเร็จ หรือการที่เราจะมีทักษะ หรือเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในที่สุดอยู่แล้วนะครับ มันก็แค่การมาเล่าให้ฟังว่าในกระบวนการที่ผ่านมาเนี่ยเรามีความอ่อนแอเรามีความล้มเหลวเรามีความไม่สมบูรณ์แบบ อย่างนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเช่นเดียวกันเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และในปัจจุบันนี้เราก็ยังอยู่ในกระบวนการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆบางอย่างแล้วเรายังผิดพลาดเรายังล้มเหลวเรายังไม่สมบูรณ์แบบอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยเขาก็ให้มาสิบวิธีการนะครับในการที่เราจะส่งเสริม ให้กล้าพูดถึง vulnerability ของตัวเองอะไรเงี้ยนะครับอันแรกเลยในฐานะผู้นำเนี่ยก็ต้องกล้าที่จะ เอาไม่ให้เกิดการซุบซิบนินทาการพูดจาลับหลังกันนะครับแต่ให้ทุกๆคนกล้าที่จะเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือสิ่งที่มันมีเป็นความจริงเหล่านั้นนะมาพูดต่อหน้ากันมากกว่าซึ่งแน่นอนในความจริงเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะต้อง เจ็บปวดบ้างมันอาจจะต้องกระทบกับอีโก้ของใครบางคนบ้างหรือมันอาจจะทำให้เกิดความไม่สบายใจเกิดความไม่พอใจในระยะสั้นได้บ้างเนี่ยนะครับ เราก็ต้องกล้าที่จะเผชิญมัน มากกว่าที่จะเอามันไปพูดลับหลังหรือเอาไปพูดกันในห้องประชุมแต่ไม่ได้ถูก หยิบขึ้นมาพูดในที่ที่ควรจะพูด วิธีการที่สองก็คือเราต้องกล้าที่จะยอมรับครับว่าเราทำผิดพลาดไปหรือเรา เอ่อตัดสินใจผิดนะครับและขณะเดียวกันก็กล้าที่จะขอโทษในสิ่งที่ผิดพลาดนั้นซึ่งก็ต้องทำกันแบบจริงใจนะครับอันที่สามก็คือว่า ก็ต้องกล้าที่จะ let go ฮะหรือว่าปล่อยผ่านเรื่องในอดีตไปได้จริงๆนะครับความบาดหมางกันความไม่ ลงรอยกันความขัดแย้งกันในเชิงของความคิดในการทำงานแล้วมันมันอาจจะมากระทบจิตใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในตัวผู้บริหารเองก็ต้องเป็นแบบอย่างครับในการที่จะ let go ก่อนแล้วก็ส่งเสริมให้คนกล้าที่จะไม่เอาอดีตมาตัดสินปัจจุบันมากจนเกินไปนักเพราะมันอาจจะใช่หรือมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ ขณะเดียวกันใน วิธีการที่สี่ก็กล้าที่จะทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับสไตล์การทำงานหรือจุดแข็งของคนอื่นที่อาจจะแตกต่างไปจากเรา แน่นอนครับคนก็จะชอบคนที่คล้ายๆกัน คนที่เลือกวิธีการหรือคิด อะไรต่างๆคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าคนที่มีแต่อะไรที่คล้ายๆกัน มาทำงานด้วยกันคิดเหมือนๆกัน มันก็คงไม่เกิดอะไรใหม่ๆนะครับ ประการที่ห้านะครับก็คือการที่จะ เปิดใจนะครับ แล้วก็กล้าที่จะแชร์ข้อมูลกันนะฮะ บางคนก็จะกลัวว่า เอ๊ะ มันเป็นความลับของเรา เอ๊ะ มันเซนซิทีฟเกินไปไหม หรือมันยังเร็วไปไหมที่คนนั้นคนนี้จะรู้ บางครั้งมันอาจจะเกิดมาจากความปรารถนาดีก็ได้ ไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังข้อมูลอะไรนะครับ นะครับ หรือมันอาจจะคิดว่าข้อมูลนี้อาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์กับเขาอะไรต่างๆนะครับ ไม่เป็นไรครับ เรากล้าแชร์ ผมสังเกตว่าองค์กรสมัยใหม่เนี่ยนะครับ ที่ไปเร็วๆ เติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ย เขา เลือกที่จะแชร์ข้อมูล เพราะว่าเวลาเข้าคนเข้าถึงข้อมูลอย่างเท่าเทียมกันเนี่ย การตัดสินใจ การเห็นอะไรที่เป็นภาพเดียวกัน มันจะง่ายกว่าครับ กับการที่เรากักกันไปกักกันมา และในที่สุดเราก็ต้องมาเล่าให้เขาฟังอยู่ดี วิธีการที่หกก็คือให้เวลาครับในการที่เราจะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ในระดับของความเป็นส่วนตัวด้วย ความเป็นกันเองหรืออะไรที่ informal เนี่ย มันจะทำให้การทำงานมัน smooth มากขึ้น การทำงานเป็นทีมมันจะทำได้ดีขึ้นนะครับ เพราะทีม work หรือ collaboration มันเป็นคุณสมบัติสำคัญขององค์กรยุคใหม่จริงๆครับ เจ็ด ก็คือว่าเราอาจจะต้องกล้าที่จะให้เครดิตคนอื่นมากขึ้นนะครับ ลึกๆในใจบางคนอาจจะรู้สึกว่าการให้เครดิตคนอื่น มันทำให้เราอาจจะดูไม่ดีก็ได้ หรือทำให้คนอื่นดูโดดเด่นกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่การที่เรากล้าที่จะให้เครดิตกันและกัน โดยเฉพาะเจ้านายกล้าให้เครดิตลูกน้อง ไม่เอาเครดิตของทีมงานมาเป็นเครดิตของตัวเอง เวลาไปคุยกับผู้บริหารอย่างเงี้ย นะครับ มันก็ยิ่งทำให้ ทีมงานของเราก็อยากจะทำอะไรดีๆออกมาอีก เพราะเขาทำออกไปแล้วมัน มีผลลัพธ์ที่ดีมาถึงตัวเขาด้วยนะครับ ในขณะเดียวกัน ผมว่าในผู้นำยุคใหม่ๆ เขาก็จะเห็นครับว่าผู้นำคนนี้ก็เป็นคนที่ใจกว้างนะครับ แล้วก็ เปิดโอกาสให้ทีมงานได้มีโอกาสได้คิดได้ทำมากกว่าที่จะเก็บทุกอย่างไว้ที่ตัวคนเดียว แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงแปดนะครับ ก็คือเราต้องรู้จักที่จะ acknowledge แล้วก็ celebrate ในความสำเร็จของคนอื่นๆด้วย ในการทำงานในปัจจุบันเนี่ย เราจะให้เรา success คนเดียวไม่ได้แล้วครับ เราต้องช่วยคนอื่นให้ success ไปด้วยกันด้วยนะครับ เราช่วยเขาไป เขาก็ช่วยเรากลับมานะครับ พลังบวกตรงนี้ครับ มันทำให้องค์กรไปได้เร็ว เก้า นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พูดถึงอยู่แล้วนะครับ ก็คือการที่เรากล้าที่จะแชร์ทั้งความล้มเหลว แล้วก็ความสำเร็จ มองว่าทั้งสองอย่างมันเป็นเรื่องปกติครับ ทั้งความสำเร็จความล้มเหลว มันย่อมเกิดขึ้นในการทำงาน โดยเฉพาะในการทำงานที่จะต้องมีการ ทดลองอะไรใหม่ๆ หรือการที่เราจะต้องอยู่ในสปีดที่มันทันท่วงทีต่อการเปลี่ยนแปลง แล้วข้อที่สิบสุดท้ายเนี่ยนะครับ เรา ต้องกล้าที่จะให้สิ่งหนึ่งนะครับ ยอมรับสิ่งหนึ่ง ภาษาอังกฤษก็ใช้ว่า benefit of the doubt นะครับ ก็คือบางครั้งเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ค่อยมั่นใจในสิ่งที่ทีมงานเราทำ หรือเราไม่รู้ เอ๊ะ เขาพูดความจริงหรือเปล่า หรือเราจะเชื่อถือเขาได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ แต่ว่า คำว่า benefit of the doubt ก็คือว่าเราอาจจะต้อง เชื่อไปก่อนนะครับ เราอาจแม้เรายังเดาอยู่ก็ตามนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเดาไง แปลว่ามันมีสิทธิ์จะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ อย่ารีบตัดสินในความที่เราเดาหรือเราความไม่แน่ใจเป็นในเชิงลบ หรือมองไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่ หรือไม่ไว้ใจไว้ก่อนเนี่ยจะเป็นประโยชน์ เพราะท่านอาจจะเสียโอกาสอีกด้านหนึ่งของมัน พูดง่ายๆมันก็คือความเสี่ยงนะครับ งั้น ในยุคใหม่นี้บางครั้งเราอาจ ต้องเลือกที่จะ เสี่ยงที่จะเชื่อไปก่อน หรือไว้ใจก่อน มากกว่าการที่เราจะไม่ไว้ใจเป็นตัวนำนะครับ และนี่คือสิบวิธีการนะครับที่หนังสือเล่มนี้เขาพูดถึงนะครับ ถ้าท่านอยากจะลองที่จะไปสร้างสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อส่งเสริมให้เกิด psychological safety ในการทำงาน ส่งเสริม growth mindset ในการทำงาน ลองไปปรับใช้กันดูได้นะครับ วันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ย วัฒนธรรมองค์กรจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมในแบบที่เราอยากเห็นกันครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.